เธอมองกล้องนี่นะเธอหันหน้ามองกล้องยัง เธอเขินอะไรอ่ะ โอ้ยกิเมียโต๊ะเลยทุกคน เอาดีนะแขนรับคันนะ นี่เธอถักเองเหรอ
ใช่
มันเป็นคล้ายๆเชือก อุ้ย มันคันหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้
พี่ นุ่ม สวยเขาเรียกว่าผมอะไร ผมอะไรทองทองอะไรนะ
ของจริง
ผมสีทองเหรอ
หกสี เราไม่เคยย้อมเลยนะ
ใช่เหรอ นางบอกนางไม่เคยย้อมผมนะแต่ว่าผมนางสวยมาก อืม หอมมาก เธอใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไรอ่ะ สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักกันทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฟร์พาไปเรื่อย ตอนนี้ทุกคนนะ ผมนะ อยู่กับ นางสาวหมู่ห้าอีกครั้งนะ วันนี้บังเอิญมาก ตั้งใจจะเดินป่า หาที่พัก แต่กลับเจอ สาวหมู่ห้ากำลังนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็เล่นน้ำนะ ผมเลยถือโอกาสเปิดคลิปแล้วก็ถ่ายให้พี่ได้ดูนะ นางไม่ใช่ผีป่านะ นางเป็นสาวชาวบ้านทั่วไป แต่อยู่คนละหมู่บ้านกับผมพี่ๆ วันนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจนัดกันมาเจอกันอะไรทั้งนั้นแหละ แต่ว่าผมบังเอิญมาเจอจริงๆ แล้วผมไม่ได้เจอนางแล้ววันแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปพูดคุยกับนาง แล้วก็จุดไฟไว้ด้วย แล้วก็นั่งเล่นกับนางนะทั้งวันเลย โอเคทุกคน ก็ผมไม่ได้ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่แบบว่าเจอผีป่าเจอสาวป่าตลอดเวลา ไม่ใช่พี่ๆ ผมบังเอิญมาเจอจริงๆ เออ ถ้าเจอแล้วไม่ทักทายก็แปลกพี่ๆ เราเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกกัน ก็คือ รู้จักกันไว้ นะ รู้จักกันไว้แล้วก็ผูกมิตรกันเดินป่าเจอกันจะได้ทักทายคุยกันได้นะ ไม่ว่าเดินป่าเจอกันแล้วไม่ทักทายกันเนี่ย มันแปลกพี่ๆ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้าไปหานางแล้วก็พูดคุยกับนางนะ เกี่ยวกับหลายเรื่องที่ อ่า เกี่ยวกับในป่า เพราะว่า ท่าน ถวันพระปู่ถวันบอกผมว่า นางคือพรานสาวที่เก่งแล้วก็ เป็นคนที่ชอบชื่นชอบธรรมชาติ ชอบการเดินป่า ชอบการอยู่ในป่าใช้ชีวิตในป่า ผมเลยคิดว่านางคือผู้หญิงที่เก่งแล้วก็เก่งฉลาดมากๆ เอาตัวรอดในป่าได้นะ แต่ผมแปลกใจที่ว่าทำไมนางไม่มีอาวุธอะไรติดตัวมา หรือนางมีวิชาอาคมจากพ่อปู่ถวัน อ่าอาจจะมีส่วนนะคนนะ โอเคครับทุกคนขอกำลังใจจากพี่พี่ เอฟ ซี คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ผมด้วยแล้วก็ที่สำคัญ support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณาในคลิปนะเป็นกำลังใจให้เรา เป็นแรงผลักดันให้เราให้เรามีแรงเดินป่าเรื่อยๆทุกวันเราได้กำลังใจจากตรงนี้ทุกคนนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับแม่สาวหมู่ห้ากันนะพูดคุยกันในหลายๆเรื่องผมจะขอตั้งกล้องไว้นะทุกคนนะถ้าเสียงไม่ดังขออภัยด้วยผมจะมาอธิบายในคลิปให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับผมไปโอเคทุกคน วันนี้นาง แต่งตัวเรียบร้อยนะเป็นผ้าถุงแล้วก็เสื้อขาวด้านในนะพี่นะ นางไม่ใช่ผีผมย้ำนะนางไม่ใช่ผีนะเป็นคนทั่วไปนะ นี่นางกำลังนั่งเล่นอยู่นะก็ผมบอก ก็จะบอกไปแล้วว่าจะเข้าไปคุยพูดคุยกับนางนั่งเล่นกับนางนะ ถามไถ่เรื่องต่างๆมากมายเกี่ยวกับชีวิตนางนะพี่ๆนี่ผมมาเจอนางแล้ว นางเขินมากพี่ๆนางไม่ให้ผมถ่ายหน้าเลยนะ แต่นางหน้านางสวยนะนางผิวขาวแล้วก็สวยนะ ไปถือว่าเป็นเพื่อนกันนะพี่นะอย่าคิดมากนะครับผม เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้ห่างๆนิดนึงนะ เดี๋ยวนางจะแอบจะแอบเขินกันไปนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ขออนุญาตหากิ่งไม้สักครู่พี่ ที่นั่งตรงนั้นวิวสวยมากพี่พี่วิวดีมากเลยนะ ไปเดี๋ยวเข้าไปพูดคุยกันนางกัน ผมต้องหาฟืนมาด้วยใช่ไหมจะจุดไฟข้างๆนางนะ เป็นไงบ้างสบายดีไหม หืม
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจุดไฟให้นะ จุด
มันไม่มีเลยนะ
ไม่เราอยากให้มันมีไฟเพราะว่าป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่าด้วยไง เธอเข้าป่าบ่อยเธอไม่รู้เหรอ
เราไม่ได้อยู่ในสนาม
อืม เราพอจะรู้ว่านะว่าเธอเป็นใครมาจากไหน
เราจะรู้มาจากไหน
เธอเป็นพรานสาวใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่บอก
พ่อปู่เถาวัลย์ไง บอกเราว่าเธอเป็นพรานสาวที่เก่งชอบเดินป่าชอบอาศัยในป่า จริงไหม
ใช่
เธอ เธอแบบไม่อยากให้เรารู้ไงเธอเป็นพรานสาวไง น้อยคนนะผู้หญิงที่เป็น พรานสาวที่อยู่ในป่าแบบนี้นะ เก่งมากทุกคน เธอไม่กลัวเหรออยู่ในป่า
ไม่
นั่นแสดงว่าคนในบ้านเธอต้องมีคนเป็นพรานใช่ไหม ไม่พ่อก็แม่ใช่ไหม
พ่อเราเอง
เนี่ยเห็นไหมฉันเดาไม่ผิด ผมว่าละ พ่อของ พ่อของ สาวหมู่ห้าเนี่ย เออเราเรียกสาวหมู่ห้ามานานละ เราอยากรู้ชื่อเธอแล้วอ่ะ เธอชื่ออะไรหรือ
เรายังไม่อยากบอก
ฮะ
เรายังไม่อยากบอก
ใช่เหรอทำไมเธอไม่อยากบอกอ่ะ
เรากลัวเธอจะมาหาเราบ่อย
เราไม่มาหาบ่อยๆหรอกเราไม่ได้ว่างขนาดนั้นเรามีงานมีการทำเนาะ
แล้วนี่มาทำอะไร
อะไรนะ
แล้วนี่มาทำอะไร
เรามาเดินป่าเราว่างเราเข้าป่าเราไม่รู้จะไปไหน เข้าป่ามีความสุขที่สุดละ มีอะไรบ้างยัง เฮ้ยเธอเจอมาจากไหนอ่ะเธอทำเองเหรอ นี่มันเชือกอะไรอ่ะ
เราตกเสียง
เธอมองกล้องนี่นะเธอหันหน้ามองกล้องยัง เธอเขินอะไรอ่ะ
เราไม่อยากให้ใครรู้
อืม นางบอกว่านางไม่อยากให้ใครรู้นะที่นางมาคุยกับผม แล้วเธอมีสามียังขออนุญาตถามนะ
ไม่
เหรอ เราก็ไม่มีเมียเหมือนกันแล้วก็เราก็ไม่มีแฟนเหมือนกัน
เรายังไม่ได้ถามเขาเลย
อืมเราอยากบอกไง เราชอบเสนอตัว ใช่ไหมแต่ใช่ปะ
อะไรนะ
เราชอบเสนอตัว
อะไรติดหน้า
ไหน โอ้ยคีเมียโต๊ะเลยทุกคน นางเช็ดหน้าให้ผมนะ เขินนะเนี่ย แล้วหิวไหม
ไม่รู้
อืมไปกินกันไหม
กินอะไร
ไม่ใช่
หน้าหมู่บ้านเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก็โดนคนแซว
ร้อนไหมร้อนไหม
เดี๋ยวก็โดนคนแซวว่าเธอในคลองสระอีก
แซวอะไรเพื่อนกัน
เออค่ะ ไป
เราต้องมีเพื่อนผู้หญิงมั้งดิจะให้เรามีเพื่อนผู้ชายเดียวได้ไง
ไม่ใช่ไม่ฟังแน่
มีละมีแค่เธอคนเดียว น้ำน้อยลงมากแล้วนะเธอนะ นางก็ไม่บอกชื่อผมหรอกพี่นะ น้ำน้อยลงมากพี่พี่ตอนนี้ <coughs> แทบจะไม่ไหลแล้วอะ บังเอิญมาเจอนางจริงๆนะแล้วก็พูดคุยกัน นางก็บอกนางว่างนะว่างก็คืออยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหน
เธอมานี่
เออ ถามอะไรดิ เธอเคยเจอพ่อปู่ถาวันไหม
ก็เจอนะ
อืม ถึงว่าละ พ่อปู่ถาวันพูดถึงนางอยู่นะนางเคยเจอพ่อปู่ถาวันเหมือนกันท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยเนาะ
ใช่
ข้าเขาเคยเจอเขาหลายรอบแล้ว เธอดูเรียบร้อยนะเล็บสั้นสะอาดมากเลยนะเล็บไม่ยาวนะไม่ไม่ดำด้วย
ทำไมเธอไม่ชอบผู้หญิงเล็บยาวเหรอ
ใช่เราดูผู้หญิงเล็บยาวไม่สะอาดนะมันดูสกปรก เนี่ยเล็บเธอสั้นมากเลยเห็นไหม อืม
เธอบ้าไหมเนี่ยมาแซวเขา
อืมเล็บเธอสวยไง อืม อืม ผมแบบคุยแกล้งๆกับนางนะ ร้อนไหมเนี่ย เห็นที่นั่งไหมไปดิไปมานั่งไหนดีอะ
ไปไปไปก่อนนะ
ตรงไหนอะ ข้างหน้าไหม ร่มดีไปไหม
ไปสิ
ไป เดี๋ยวกระเป๋าวันนี้แหละเดี๋ยวค่อยมาเอากระเป๋า ทุกคนครับ ผมจะขอ เปลี่ยนที่นั่งกันนานนะเพราะว่าแดดเริ่มลงแล้ว นั่งนี่ไหมเธอ เนี่ยตรงเนี้ย
ได้
มา โอเคพี่ๆตอนนี้เราเปลี่ยนที่นั่งมาตรงนั่งตรงนี้นะ ด้านหน้าแดดเริ่มลงแล้วแต่ก็แดดมาไม้หายเนาะเนาะเธอเนาะ นี่เธอชื่อเธอเธอก็ไม่บอกเราเนี่ยเออ เธอจะห่วงชื่อเพื่อ เราชื่อเล็กนะ
เรารู้นานแล้ว
เรามีฮะ เออเธอรู้แล้วแต่เราไม่รู้จักชื่อเธอเลย เธอไม่บอกชื่อเราอะ
ทำไมต้องบอกเขาไม่ได้รู้จักกัน
ก็นี่ไง เราอยู่แค่คนละหมู่บ้านเราก็ทำความรู้จักกันได้ เธออยู่เธอมาบ่อยไหมเนี่ยตรงที่พ่อปู่ทวันอยู่อะ พ่อปู่ทวันอยู่ข้างหน้าพี่พี่นะ
เราก็ เราก็มาทุกวันแหละ
อืมแล้วท่านได้พูดคุยอะไรกับเธอไหม
ก็พูดนะ
อืม เอออยากถามว่าแล้วครอบครัวเธออยู่กันกี่คนเนี่ย
เธอจะอยากรู้ไปทำไม
ไม่ก็สอบก็พูดคุยไปตามภาษาแบบรู้จักกันไง พี่น้องเธอมีกี่คนครอบครัวมีกันกี่คนทั้งหมดอ่ะเออ
นี่เธอยังไม่รู้จักชื่อเราเธอจะถามถึงครอบครัวเราได้ยังไง
เธอก็บอกเขาเดียวเธอชื่ออะไร ถ้าเธอไม่บอกเราก็เรียกเธอว่าสาวหมู่ห้าแค่นั้นแหละง่ายๆเธอชื่ออะไร
ถ้าอยากรู้พรุ่งนี้ก็มา
นางบอกว่าถ้าอยากรู้ พรุ่งนี้ก็มาสิ เราก็ไม่อยากมาบ่อยๆเป็นไกลนะ บ้านเธอใกล้ที่นี่ไง คิดว่าจะพูดว่าถ้าอยากรู้ก็ดูใต้คอมเมนต์นะไม่เอานะคำเนี้ย เธอมีอะไรไหมพวก จะพูดได้ไหมอะ ตัว F อะเออมีแอปแอปฟ้าไหมเธอจะรู้ไหมเธอมีมือถือไหม
ทำไมเธอจะขอเราเหรอ
ก็จะขอพวกอ่า พวก
ช่องทางการติดต่อ
คุยแชทเออช่องทางการติดต่อ คุยแชทกันอย่างเงี้ย แล้วเข้าป่าก็ได้นัดมาเจอกันได้มาเดินป่าด้วยกันได้นะทำความรู้จักกับพวกน้องอ่อมนะ <coughs> เรามีน้องเป็นผู้หญิงเหมือนกัน เป็นผู้หญิงเดินป่าเหมือนกันนะ
น้องสาว
ใช่น้องแบบรู้จักกันนี่แหละสนิทกันพามารู้จักกับเธออย่างเงี้ยเธอจะได้แบบว่ามีเพื่อนผู้หญิงเดินป่านะ
แฟนเธอหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาเป็นน้องเราเขาไม่ชอบเราหรอกเราเป็นผู้ชาย ดำ แล้วก็ผู้ชายแบบ ไม่มีการศึกษาสูงอะไรขนาดนั้นเขาคงไม่ไม่ชอบเราหรอก
แสดงว่าเธอกำลังอกหักเข้ามาในป่าสิ
อกหักไหมก็ไม่เชิงอกหักหรอกเราแค่ รู้สึกว่าเราจีบใครไม่เป็นอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่เก่งเรื่องเนี้ย
เธอดูปลาด้วยสิ
ฮะ
น่ารัก
ปลา ไหนว่าปลา
นู่น
ไหน
นู่น
อ๋อ มันเรียกว่าปลา
มันไม่ลอยมันลงอยู่กับที่
อืม เขาเรียกว่าปลาอะไรนะปลาภูเขาอะ ปลาช่อนภูเขาเหรอคล้ายๆปลาช่อนเลยนะเธอเนาะ ดูห่างมันดิ
มันกลัวเธอแล้ว
เราจะมาหามัน
เรารู้นะว่าเธอมีแฟน
แล้วเธอรู้ไงอ่ะ
ก็บอกว่าเราเคยเจอเธอ
อ๋อเออเรามีแฟน เราก็มีแฟนจริงๆอ่ะ แฟนเราชื่อใหญ่เราชื่อเล็ก
เล็กเล็กจริงไหม
ก็ไม่เล็กนะครับ <laughs> หลอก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  มันไปไหนแล้ววะ แล้ววันนี้เธอว่างเหรอ
อืม
ไม่ต้องทำงานเหรอ
นี่ไงมาทำงาน
อืม งานอะไรอ่ะ เราก็เราก็ว่างนานๆทีอ่ะ เออเธอเงียบหายไปพักหน่ะเธอไปไหนอ่ะ
เราไปต่างจังหวัด
อืมไปต่างจังหวัดด้วยเหรอ ไปไหนมาแล้วมีมีญาติพี่น้องต่างจังหวัดเหรอ
เราไปเชียงใหม่มา
อ๋อไปเชียงใหม่ อยากไปบ้างอ่ะเธอไปทำอะไรอ่ะ
เรา เราไป สวนชา
ของใครอ่ะของเธอเหรอ
ไม่เป็น
ที่ท่องเที่ยวเหรอ
เป็นของญาติญาติ
อ๋อ นางบอกว่านางไปที่เชียงใหม่ไปดูสวนชาใบชาที่ปลูกไว้ของญาติญาติไปทำงานหรือว่าไปช่วยไปดูไปเที่ยวเฉย
เราไปชมธรรมชาติที่
อืม
เราชอบมานั่งดูแบบนี้
อืมชอบมานั่งดูปลาแบบนี้ เธอก็ว่างเกินนะ นางบอกว่านางไปที่สวนชาเชียงใหม่มานะ ไปดูของญาติญาติเอ้ยถึงหนอน อย่าจับนะคันมากนะเนี่ยตัวเนี้ยหนอนบุ้งนะ ว้าย ยังอยู่ในใบไม้
รีบกลับไปแล้วเดี๋ยวแฟนเธอก็ว่าหรอก
ไม่เราไม่มีแฟน เธออะเธอหึงหรือเปล่า
ไม่ใช่
หึงเราไงนี่ ทุกคนครับนางบอกว่ากลับไปแล้วเดี๋ยวแฟนเธอก็ว่าผมว่าผมไม่มีแฟน ผมก็ว่าเธอหึงหรือเปล่าผมบอกว่าหึงใคร เขาก็แบบยิ้มยิ้มนะ เธอบอกชื่อเรามาเถอะเรา อยากรู้ชื่อเธอแล้วอะ
ก็บอกว่าพรุ่งนี้ให้มาหาไง
ได้กี่โมงเราจะว่างบอกดูก่อนนะ
ก็เวลาเดิม
อืม ก็เดี๋ยวถ้าว่างก็จะมานะเธอจะมากี่โมงอะ
ก็เวลาเดิม เออ
อืม
วันนี้ไม่ได้ทำเลย
เดี๋ยวเราดูก่อน เพราะงานงานเราก็ยุ่งเหมือนกัน ง่วงอ่ะ หาที่นอนกันไหม
วันนี้เราจะ
อะไร
เนี่ยโอเค
มันจะคันไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เอาดีนะแขนเราคันนะ นี่เธอถักเองเหรอ
ใช่
มันเป็นคล้ายๆเชือกอุ้ยมันคันหรือเปล่าเนี่ย
รู้
อืมกลัวคันนะเนี่ยมันเป็นใยอะนางผูกให้ผมนะเป็นกำไลอะไรไม่รู้ ทำจากอันนี้เปลือกไม้นะ แล้วก็ถักเป็นอย่างนี้นะเพื่อเขาจะตำตำตำใช่ไหมตำให้แหลกแล้วก็ตากแดดแล้วก็ทำเป็นเชือกแบบนี้เหนียวมากๆนะ
รู้ได้ไง
ก็เราเคยเจอวิธีทำใน YouTube ไปเลย ปลามีแต่ตัวเล็กนะถ้ามีปลาตัวใหญ่นะจะล่าปลาย่างกินกันนางสองคนนะ
ทำเป็นด้วยเหรอ
เป็นสิ มีปลามีปลา พรุ่งนี้ถ้าเราว่างก็จะมาแล้วกันนะ
อือฮึ
<coughs> อากาศดีนะทุกคน ก็ แดดไม่ออก ไม่ออกแรงเกินไปนะออกบางช่วงแล้วก็ ฝนเนี่ยก็ไม่ตกหรอกดูทรงเนี่ยแต่ฟ้ามืดๆครึ้มๆเธอดูดิ ฝนตกปะวะเนี่ย ไปหมู่บ้านเราไหมอะ เที่ยวกัน หรือว่าเธออยากอยู่ที่นี่
ไม่ชอบที่นี่
นี่เธอให้เราเหรอ ให้เราด้วย
ผมไม่เห็นเลย
หืม
เห็นไหม
จริงป่ะเนี่ยขอดมดิ ไหนลองจับลองจับกันได้ไหม ผมนางนุ่มมากพี่พี่ นุ่ม สวยเขาเรียกว่าผมอะไรผมอะไรทองทองอะไรนะ
ของจริง
ผมสีทองเหรอ
หกสี เราไม่เคยย้อมเลยนะ
ใช่เหรอ นางบอกนางไม่เคยย้อมผมนะแต่ว่าผมนางสวยมาก อืมหอมมาก เธอใช้ ยาสระผมยี่ห้ออะไรอ่ะ <coughs> หอมมาก
เราเอาสมุนไพรในป่า
ใช่เหรอ สมุนไพรในป่ามาใช้หอมมากๆเลย ผมว่ากลิ่นไม่เหมือนยาสระผมทั่วไปนะมันหอมแบบละมุนมากพี่ นี่เราขอไปดูเจ้ากล้องเราก่อนนะเธอมีมือถือไหม
นี่
เออเธอ อันนี้ก็ได้ เราได้คุยแชร์กันนะ ดีไหม
เราไม่ได้เอามา
โอ้ยแบตเตอรี่จะหมดแล้วทุกคน แบตเตอรี่ผมจะหมดแล้วพี่ผมขอปิดกล้องก่อนแล้วก็เดินทางกลับละพูดคุยกับนางเรียบร้อยแล้วก็ถามหลายๆเรื่องเกี่ยวกับชีวิตนางนะนางไม่บอกผมเลยครอบครัวกี่คนก็ไม่บอกชื่อก็ไม่บอก งงมากเลย <laughs> ไม่เป็นไร